ได้เลยนี่คือสคริปต์แบบยาวประมาณ หนึ่งพัน คำสำหรับช่อง Car World ตามที่คุณต้องการเน้นรีวิว สิบ รถยอดเยี่ยมปี สองพันยี่สิบห้า สไตล์เล่าเรื่องไม่มีหัวข้อไม่มีชื่อช่องในเนื้อหาพร้อมครบทั้งภายนอกภายในสมรรถนะและราคา ปี สองพันยี่สิบห้า ถือว่าเป็นปีที่วงการยานยนต์เดือดที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ เพราะเป็นปีที่รถจีนทุบราคาแบบโหดสุดในรอบหลายปี และเป็นปีที่รถญี่ปุ่นสู้กลับแบบยอมตายเพื่อรักษาเกียรติแบรนด์ตัวเองใครที่กำลังจะไปงาน Motor Expo ขอให้ดูวิดีโอนี้ให้จบก่อนเพราะนี่คือ สิบ รถยอดเยี่ยมปี สองพันยี่สิบห้า ที่คัดมาแบบเนื้อเนื้อบอกแบบจริงๆทั้งดีและด้อยก่อนตัดสินใจจอง เริ่มจากรถค่ายจีนที่ขึ้นชื่อเรื่องสเปคแน่นเกินราคา หลายรุ่นเปิดตัวพร้อมเทคโนโลยีใหม่ที่เมื่อก่อนคิดว่าต้องราคาเกินล้าน แต่ตอนนี้ราคาแค่กลางๆก็ได้ออปชั่นระดับพรีเมียมแล้วอย่างรุ่นแรกที่ต้องพูดถึงคือ อี วี Compact จากจีนที่ปีนี้มาแบบสวยสุดตั้งแต่ไฟหน้าดีไซน์ใหม่เส้นไฟคมชัดตัวถังทรงสปอร์ตแต่ยังคงใช้พื้นที่ภายในได้ดี ภายในจัดเต็มด้วยจอคู่ สิบห้า นิ้วชิปประมวลผลใหม่เร็วขึ้นกว่าเดิมเกือบเท่าตัวเบาะนั่งใหม่หุ้มหนังสังเคราะห์แบบนุ่มพิเศษ รองรับท่านั่งไกลๆแบบไม่ปวดหลังส่วนสมรรถนะมอเตอร์คู่วิ่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ได้ประมาณ ห้า วินาทีและวิ่งได้จริงประมาณ ห้าร้อยถึงห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชาร์จราคาเปิดมาชนตลาดแบบบ้าคลั่งทำให้หลายค่ายต้องลดราคาเพื่อสู้ คันต่อมาคือรถ เอส ยู วี ขนาดกลางจากจีนที่ปีนี้ออกแบบหน้าตาใหม่หมดจด ไฟท้ายผ้าเต็มแนวตั้งตัวถังทรงหนาให้ความรู้สึกพรีเมียมเหมือนรถยุโรปภายในห้องโดยสารใช้ไฟ ambient รอบคันจอ เอช ยู ดี ขนาดใหญ่ขึ้นเบาะปรับไฟฟ้าทั้งหน้าและหลังส่วนการขับขี่ feeling แน่นขึ้นซับแรงสั่นได้ดีขึ้นและโหมดประหยัดพลังงานทำได้จริง วิ่งได้ไกลกว่าเดิมราว แปดสิบ กิโลเมตร ราคาเปิดที่ต่ำกว่าคู่แข่งญี่ปุ่นเกือบ สองแสน บาท ทำให้มันไม่ใช่แค่รถใช้งานแต่กลายเป็นตัวแทนสงครามราคาปีนี้แบบเต็มตัว อีกหนึ่งฮีโร่จากจีนเป็นรถซีดานไฟฟ้าที่เน้นความหรูแบบเรียบง่าย ตัวถังลู่ลมแบบใหม่ค่าสัมประสิทธิ์แรงต้านต่ำมากภายในเก็บเสียงดีเกินราคามีระบบช่วยขับระดับ แอล สอง บวกที่ทำงานนุ่มและแม่นกว่าเดิมระบบช่วงล่างปรับไฟฟ้าแบบอัตโนมัติ เมื่อขับทางไกลรู้สึกต่างจากเดิมชัดเจน มอเตอร์ตัวใหม่ประหยัดกว่าแต่แรงขึ้น แถมราคาแค่ประมาณครึ่งหนึ่งของซีดานยุโรป ทำให้ติดอันดับยอดนิยมปีนี้แบบไม่ต้องสงสัย ตัดมาที่ฝั่งญี่ปุ่นที่ปีนี้ต้องยอมรับว่าเจอศึกหนักจากจีน แต่ก็ไม่ยอมถอยและส่งรถหลายรุ่นออกมาแบบเน้นคุณภาพความทนและความรู้สึกในการขับแบบที่คนไทยยังคงเชื่อมั่น รุ่นแรกที่ติดอันดับคือรถไฮบริดรุ่นใหม่ที่ปรับดีไซน์ภายนอกให้สปอร์ตขึ้น ไฟหน้า full แอล อี ดี ที่ดูดุดันขึ้นตัวถังสมส่วนและเส้นสายที่ดูเรียบร้อยแบบญี่ปุ่น ภายในห้องโดยสารจัดวางปุ่มต่างๆให้ใช้งานง่ายไม่พึ่งจอจนเกินไปเบาะนั่งสบายตามสไตล์ญี่ปุ่นระบบไฮบริดปีนี้ประหยัดขึ้นไปอีกวิ่งในเมืองลื่นและประหยัดมากราคาอาจจะสูงกว่ารถจีนแต่จุดเด่นคือความทนและค่าดูแลต่ำทำให้ยังคงน่าเล่นในปีนี้ รุ่นต่อมาคือ เอส ยู วี ญี่ปุ่นที่ได้รับการปรับโฉมใหญ่ที่สุดในรอบหลายปี ภายนอกมาแนวลุยขึ้นไฟท้ายดีไซน์ใหม่ช่วงล่างแข็งแรงขึ้นแต่ไม่แข็งจนเกินไป ภายในใช้วัสดุใหม่ที่ดูดีขึ้นกว่ารุ่นก่อนมาก หน้าจอขนาดใหญ่ขึ้นแต่ยังคงคอนเซปต์ใช้งานง่ายเหมือนเดิม เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบใหม่แรงขึ้นและประหยัดขึ้นการเก็บเสียงดีขึ้นแบบรู้สึกได้ชัดเจน ราคาก็อยู่ในโซนกลางไม่ถูกไม่แพงแต่ได้ความทนแบบยาวๆ รถคอมแพคขนาดเล็กของญี่ปุ่นก็มาแรงเหมือนกัน ดีไซน์ใหม่ทำให้รถดูแพงขึ้นกว่าราคาเยอะมาก ภายในกว้างเกินตัวเบาะนั่งปรับได้ดีมีจอใหม่และระบบความปลอดภัยที่ให้มาครบกว่าเดิม เครื่องยนต์ไฮบริดใหม่ตอบสนองไวขึ้นขับในเมืองสนุกและประหยัดสุดๆ ราคายังเป็นมิตรเหมือนเดิมทำให้คนที่ต้องการรถใช้งานจริงแบบไม่เน้นโชว์ ชอบรุ่นนี้กันมาก ส่วนอีกคันที่ติดอันดับคือรถสปอร์ตญี่ปุ่นที่ปีนี้มีการปรับช่วงล่างและระบบเกียร์ให้ตอบสนองดียิ่งขึ้น ภายนอกเปลี่ยนไฟหน้าและกันชนหน้าใหม่ให้ดูโฉบเฉี่ยวขึ้น ภายในมีวัสดุใหม่และเบาะสปอร์ตที่กระชับขึ้น เครื่องยนต์ตอบสนองไวกว่าเดิม และเสียงเครื่องถือว่าเร้าใจมากในปีนี้ ราคาก็ยังคงเข้าถึงได้สำหรับคนรักความแรงแบบพอดีพอดี ปีนี้ยังมีรถกระบะจากญี่ปุ่นที่ได้รับการอัปเกรดทั้งภายนอกและภายใน กระจังหน้าใหม่ใหญ่ขึ้นตัวถังดูบึกบึนแบบเท่ขึ้นภายใน เปลี่ยนเบาะนั่งใหม่หน้าจอใหญ่ขึ้น สิบสอง นิ้วรองรับทุกระบบการเชื่อมต่อช่วงล่างใหม่เกาะถนนดีขึ้นมาก เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบปรับกำลังใหม่ แรงขึ้นและดึงไหลกว่าเดิมเหมาะสำหรับคนทำงานและใช้งานลุยหนัก ราคายังอยู่ในระดับที่คุ้มค่าและยังคงขายดีต่อเนื่อง คันสุดท้ายที่ขึ้นมาติดอันดับคือรถมัลติเพอร์โพสขนาดใหญ่สำหรับครอบครัวจากญี่ปุ่น ที่ภายนอกดีไซน์ใหม่หรูขึ้นเส้นสายเรียบแต่ดูแพงไฟท้ายดีไซน์พรีเมียมภายในกว้างขวางเบาะสามแถวแบบปรับได้หลากหลายมีจอคู่สำหรับผู้โดยสารระบบช่วงล่างใหม่ทำให้การนั่งนุ่มและเงียบกว่าเดิม เครื่องยนต์ไฮบริดใหม่ประหยัดขึ้นอย่างชัดเจนทำให้คันนี้เหมาะสำหรับครอบครัวที่เดินทางบ่อย ราคาสูงกว่ารถจีนอยู่มากแต่คุณภาพการประกอบและความทนทำให้หลายคนยังเลือกญี่ปุ่นอยู่ ทั้งหมดนี้คือรถที่ถูกยกให้เป็น สิบ รุ่นยอดเยี่ยมปี สองพันยี่สิบห้า ด้วยเหตุผลที่ต่างกันบางคันเด่นเรื่องราคาบางคันเด่นเรื่องคุณภาพบางคันเด่นเรื่องเทคโนโลยีก่อนจะไปจองใน Motor Expo แนะนำให้ดูความต้องการของตัวเองให้ชัดว่าต้องการอะไรจริงๆ ถ้าชอบสเปคแน่นราคาถูกจีนตอบโจทย์มากแต่ถ้าชอบความทนยาวๆญี่ปุ่นก็ยังคงเชื่อใจได้เสมอปีนี้ตลาดเดือดจริงและคุ้มที่จะเลือกได้ตามสไตล์ตัวเองแบบไม่มีผิดถูก หากชอบการรีวิวแบบจัดเต็มฝากกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆที่จะมาอัปเดตต่อเนื่องทุกสัปดาห์ด้วยนะครับ